ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของเดือนตุลาคมวันนี้เราก็มาพบกับชาวราศีสิงห์ เราจะมาพูดมาคุยถึงดวงชะตาราศีภายในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ นับว่าเดือนตุลาคมนี้เป็นเดือนที่แข็งหรือเขาเรียกกันว่าเดือนที่มาแรง โดยมักจะเกิดกับสิ่งที่ไม่ดีบ่อยครั้ง ในแต่ละครั้งนั้นจะเกิดโดยที่เรียกว่าเราไม่ทันรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวบางทีก็หนักบ้างเบาบ้าง และแต่จะเกิดขึ้นในแต่ละครั้ง แต่ชาวราศีสิงห์นั้นในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีเป็นจุดที่แข็งแกร่งจึงมีโชคมีลาภอยู่เสมอ สิ่งไหนที่เรียกว่าไม่ดีก็จะผ่านไปสิ่งไหนที่ดีก็จะเข้ามาหาชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านจะมีความร่มเย็นเป็นสุขท่านจะมีความสมปรารถนาทุกประการ ท่านจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีโชคมีลาภในด้านของการงานการเงินหรือสิ่งต่างๆในช่วงนี้ ท่านอาจจะมีโชคมีลาภในเรื่องของศัตรูคู่แข่งนั้นก็จะพ่ายแพ้ท่าน ก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการงานก็มีช่วงที่อุดมสมบูรณ์อยู่เสมอท่านจะประกอบกิจการไม่ว่าอะไรท่านก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของท่าน ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านประกอบกิจการค้าขายก็จะมีกำไรกำไรที่ดีท่านจะเป็นคนที่มีโชคอีกแต่หากท่านเป็นคนที่เรียกว่า ขยันหมั่นเพียรในด้านของการงานการทำมาหากินนั้น ท่านก็จะตั้งตัวได้เพราะความขยันของท่านในช่วงนี้ คนที่มีความอดทนหรือว่ามีความมานะนั้นก็จะย่อมมีความสุขอยู่เสมอชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าพึ่งพาอาศัยตัวเองได้ท่านไม่จำเป็นต้องไปพึ่งพาอาศัยใครท่านเป็นคนที่เรียกว่าทำอะไรก็มีความตั้งใจอยู่เสมอ การงานการเงินนั้นก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีงานที่ท่านทำนั้นก็จะผ่านพ้นไปด้วยดีไม่มีติดขัดอะไรก็ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงของเดือนตุลาคมท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีฐานะที่ดีประกอบกิจการอะไรก็จะเป็นผลดีในช่วงนี้ไม่ว่าจะทำการงานการเงินอะไรในช่วงของเดือนตุลาคมก็ถือว่าเป็นโอกาสทองถึงจะเป็นเดือนที่แข็งหรือว่าจะเป็นเดือนที่แรง สักเท่าไรแต่ชาวราศีสิงห์ท่านก็ ปลอดภัยและมีความที่เรียกว่าเจริญรุ่งเรืองอีกต่างหากในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ในช่วงของวันที่สิบหกจะมีดาวพระศุกร์เข้าสู่ในราศีพิจิกนั้น ชาวราศีสิงห์ก็จะมีความเจริญและมีความก้าวหน้าพัฒนาในเรื่องการ ทำมาหากินถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการท่านก็จะได้เป็นใหญ่เป็นโตจะได้มีเจ้านายเข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชู จะมีคนช่วยสนับสนุนและให้กำลังใจในด้านของการทำงาน สืบต่อไปโดยดีท่านอาจจะได้เป็นใหญ่เป็นโตได้เป็นเจ้าคนนายคนอีกต่างหาก ในช่วงของเดือนตุลาคมในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงดีมากๆชาวราศีสิงห์นั้นจะประกอบกิจการอะไรก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จอยู่เสมอท่านจะทำงานเกี่ยวกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนหุ้นส่วนร่วมกับใครหรือไปสร้างบริษัทกับใครในช่วงนี้ก็ถือว่าดีท่านจะมีกำไรกำไรและจะมีเงินมีทองหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็ถือว่ามีความโปร่งใส จะทำอะไรก็มีความสุขสนุกสนานเกี่ยวกับในเรื่องของการงานท่านจะไม่ทุกข์ร้อนท่านจะมีบริวารรอบข้างช่วยการสนับสนุนท่านอีกต่างหาก ในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นอยู่ในจุดยืนที่ดีมากๆการเงินการทองหรือว่าการทำมาหากินท่านก็มีพร้อมในช่วงนี้ท่านอยากจะได้อะไรท่านก็จะได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของแพงหรือว่าของที่เรียกว่าท่านคิดว่าจะไม่ได้ในช่วงก่อนนั้นแต่มาในช่วงนี้ท่านก็จะหยิบจับอะไรก็จะได้ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นรถหรือว่าจะเป็นของสิ่งที่มีคุณค่าแพงๆท่านก็สามารถซื้อได้เพราะเงินในช่วงนี้ท่านมีการหมุนเวียนได้คล่องว่องไวท่านจะทำอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่ สิบเก้านั้นจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีกรกฎอันนี้ก็ให้ชาวราศีสิงห์นั้นจงระวัง ในสิ่งต่างๆเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังอาจจะมีเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานการงานนั้นอาจจะมีการสะดุดอยู่บ้างการทำงานบางสิ่งบางอย่างท่านอาจจะมีการเบื่อหน่ายหรือว่าทำงานจำเจมานานแล้วท่านอาจจะมีการอยากจะย้ายงานหรือท่านจะเบื่อคนที่ร่วมงานด้วยกันอาจจะย้ายงานไปทำที่อื่นอันนี้ก็ย่อมจะทำได้เพราะว่าในช่วงนี้ก็เหมาะอยู่กับการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าท่านจะเปลี่ยนแปลงอะไรท่านก็จะมีความสำเร็จอยู่เสมอการงานการเงินอีกเช่นเดียวกัน บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะไปหางานใหม่ก็ได้หรืออาจจะย้ายงานในช่วงนี้ก็ได้บางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะทำได้โดยคล่องตัวในช่วงของวันที่สิบเก้าที่มีดาว พระอังคารนั้นเข้าสู่ในราศีกรกฎชาวราศีสิงห์นั้นจะปรากฏแต่สิ่งที่ดีๆต่อไปในช่วงของวันที่ยี่สิบ อีกเช่นเดียวกันวันที่ยี่สิบถึงวันที่ยี่สิบสี่จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีพิจิก อันนี้จะส่งผลดีให้กับชาวราศีสิงห์อีกเช่นเดียวกันท่านจะประกอบกิจการไม่ว่าจะเป็นงานหรือจะเป็นธุรกิจอะไรในช่วงนี้ท่านจะได้มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินนอกสถานที่ก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอีกต่างหากในเรื่องการเซ็นสัญญงสัญญา ในช่วงนี้ก็จะมีความหมายจะทำอะไรก็จะเป็นผลดีเกิดขึ้นในเรื่องของการเงินการทอง การงานอีกเช่นเดียวกันถ้าหากว่าท่านเคย ไปสมัครอะไรเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นท่านก็จะมีความสำเร็จเขาอาจจะโทรมาหาท่านในช่วงนี้ท่านจะได้งานทำอย่างสมใจที่ท่านปรารถนาบางคนนั้นเคยว่างงานเคยตกงานมาเป็นเดือนๆในช่วงนี้ท่านจะมีงานทำไม่ว่าจะเป็นงานหนักหรืองานเบาท่านเป็นคนที่เรียกว่าสู้งานอยู่แล้วไม่เคยท้อถอยไม่ว่าจะเป็นงานหนักงานเบางานเล็กงานใหญ่ ท่านก็ทำได้ทั้งนั้นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานจะไม่มีปัญหาอะไรชาวราศีสิงห์นั้นก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมถึงจะเป็นเดือนที่ต้องระวังก็จริงแต่ชาวราศีสิงห์นั้นท่านเป็นคนที่เรียกว่ามีโชคมีลาภดวงชะตาฟ้าเปิดให้ท่านนั้นมีโชคมีลาภอีกต่างหาก จึงจึงส่งผลสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงนี้ในเรื่องของคนรักคนใกล้ก็ดีก็เอาอกเอาใจตามใจอยู่เสมอจะทำอะไรก็ให้ความคิดเห็นและเป็นที่ปรึกษาได้ดีในช่วงนี้ในเรื่องโชคลาภก็พอมีอยู่บ้างชาวราศีสิงห์ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านจะทำการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านตั้งอกตั้งใจ ใช้สมาธิให้ดีจะมีโชคมีลาภบางท่านนั้นอาจจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทอง โดยที่ท่านไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวหรือไม่ทันตั้งตัวมาก่อน เพราะฉะนั้นดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นก็ถือว่าในช่วงของเดือนตุลาคมท่านจะมีทั้งโชคมีทั้งลาภเกิดขึ้นกับตัวของท่านทุกสิ่งทุกอย่างจะปรากฏกับสิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นไม่ว่าท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะเป็นผลดีจะมีเงินมีทอง หลั่งไหลเข้ามาหาท่านอยู่ไม่ขาดสายในเรื่องของการค้าขายก็ถือว่าเป็นการดีไม่ว่าท่านจะขายหน้าร้าน หรือท่านจะขายทางออนไลน์ก็จะมีออเดอร์เข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะจัดส่งแทบไม่ทัน ท่านอาจจะมีโชคมีลาภในทางนี้โดยตรงท่านจะค้าขายจะมีกำไรอย่างมากมายบางท่านนั้นอาจจะมีการ ขยับขยายกิจการการงานออกไปอีกบางทีบางท่านนั้นก็มีงานต่อยอดขึ้นไปอีกมากมายก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีสิงห์นั้นไม่หยุดยั้งมีการเจริญและมีการงอกเงยอยู่ตลอดไปเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าชาวราศีสิงห์นั้นประสบกับความสำเร็จรวมไปถึงในเรื่องโชคลาภความรักในช่วงนี้ก็ถือว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าท่านใดหมั่นขยันทำงานท่านก็จะมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำบางทีบางท่านนั้นมีเหลือเก็บเหลือขวากอีกต่างหากบางคนก็เอาไปทำลงทุนต่อยอดเพิ่มงานหรือว่าเพิ่มกิจการอีกมากมายก็ถือว่าดวงชะตาของท่านในช่วงนี้อยู่ในจุดยืนที่ดีก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนั้นจงหมั่นภาคเพียรขยันทำงานแล้วความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมสิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีในช่วงนี้ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนั้นอาจจะมีสิ่งที่ต้องระวังเกิดขึ้นในช่วงนี้ให้ท่านระวังในเรื่องการคบคน บางทีบางครั้งนั้นท่านคบใครบางทีเรารู้แค่หน้าแต่ไม่รู้ใจเขาว่าใจเขาเป็นอย่างไรเขาอาจจะมาหลอกมารวงหรือว่าอาจจะมาคิดไม่ซื่อตรงกับเราก็ได้บางคนก็เข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์กับตัวเราเพราะฉะนั้นการคบคนในช่วงของปลายเดือนตุลาคมนี้ท่านระมัดระวังให้ดีบางทีบางท่านนั้น อาจจะไปเดินจะอาจจะไปโดนคนหลอกลวงก็ได้พวกมิจฉาชีพอันนี้ท่านระวังจงหนักอาจจะมาหลอกลวงเราให้เราเสียเงินก้อนก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในช่วงช่วงของเดือนตุลาคมนี้ท่านทำหูหนักๆมีใจหนักๆเข้าไว้อย่าหูเบาใจเบามิฉะนั้นท่านอาจจะเสียเงินก้อน ก็เป็นไปได้ในเรื่องของการงานอีกเช่นเดียวกันการทำงาน ในช่วงของปลายเดือนตุลาคมให้ท่านระวังในเรื่องของการทำงานรวมกันอาจจะมีการเข้าใจผิดกันหรืออาจจะมีการไม่เข้าใจกันบางทีบางครั้งจะมีการแข่งขัน เรียกว่าชิงดีชิงเด่นกันก็เป็นไปได้ท่านระวังอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการคำพูดคำจาอาจจะพูดไม่ดีบางทีบางครั้งหรือเราพูดดีเขาอาจจะคิดไปอีกทางหนึ่งเพราะฉะนั้นในเรื่อง ของการพูดการจาท่านใจเย็นๆเข้าไว้บางสิ่งบางอย่าง อย่าใจร้อนถ้าหากว่าใจร้อนแล้วงานของท่านนั้นจะมีการสะดุดเกิดขึ้นในช่วงของเดือนตุลาคมเพราะฉะนั้นให้ทำอะไรให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้จะเป็นการดีในเรื่องสุขภาพและพารานามัยในช่วงต่อไปนี้ก็ให้ท่านระวังอาจจะมีการเจ็บหัวปวดท้องปวดน่องปวดขาได้เพราะฉะนั้นให้ท่านระวังเขาไว้ให้ดีสำหรับท่านที่สูงอายุให้ระวังโรคเก่าๆอาจจะมีการกำเริบเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นในช่วงของปลายเดือนตุลาคมให้ท่านระวังบางสิ่งบางอย่างอาจจะเกิดขึ้นได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจจะเกิดขึ้นเพราะเราดูทำนายโดยรวมเราไม่ได้ทำนายเป็นรายบุคคลเพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้ทุกท่านจงใช้วิจารณญาณในการเข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี